โอเคครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่คือรายการ จี เอ็ม ซี นะครับ กลับมาที่เกม Far Cry นะครับ เหมือนเดิมนะ วันนี้ผมไม่ได้มาทำภารกิจ มา
The radio said Voss was recording ransom videos of P C.
หาแกะ แกะเอ้ย แพะนะครับ มันทำกระเป๋าใส่ธนูนะครับ ขั้นแรกเลยครับ คือคุณต้องไปซื้อธนูมาอันละเก้าร้อยกว่าบาทนะครับ ก็วันปกตินะมันมันจะใส่ได้ห้านัด อันนี้มันจะจะเพิ่มนะ ถ้าเราไปครับ
Cove. But we call it Sunset Cove.
ครับแกะแพะ แพะนะครับ
That's one of the prisons.
โอเค
Got it.
น่าจะอยู่สักประมาณนี้นะครับ
Remember, Jason,
ตัว เอ็ม เฮ้ย
the strength you receive from the past
ลงไปครับ
will help you succeed.
ลงไปแรงเดียว อีเลยอีอีโอ้โหเจ็บแท้ ฉีดยา แก้เจ็บ แพ้นี่ก็จะหายากอยู่นะ แล้วมันก็จะวิ่งเร็วด้วย เป็นอะไรที่เราหามายาก หา นี่ใช่จุดมันปะ เลยมานิดๆนะ โอเค มาหาแพะนะ ดูดิก่อน นี่ใช่ไหมเนี่ยตัวเอ็ม อ่าใช่ พร้อม ตอนนี้น่าจะเป็นที่มันอยู่นะ โอเคมันมาร์กเอาไว้ งั้นผมต้องใช้ตัวเดี๋ยวก่อน ไปทรงๆนะครับกดตัว Z ลองดูแกะ เอ้ยแพะ ลองดูแพะ อยู่ไหนเจ้าอยู่นี่เปล่า ตัว C ใช่ไหม จะถ่ายทำไมวะ Take picture Z เอ้ยหายาก ใช่ตรงนี้ป่ะเฮ้ยโอ้โหน็อก โอ้โผล่มาตกใจมากเลย หอม เลยความจริงก็จะมีหลายจุดนะแต่ตรงนี้ ดีสุดนะ เฮ้ยอย่าได้ยินเสียงปืนโอ้นั่นไง มาไว้ก่อน เล่นเสียงปืน โอเค งั้นก่อน ปักแรงสุดนะ นานไงแตกตื่นเลย จะไม่ตายโอ้ โอเคครับ ผมยังไงผมก็มาเอาไว้เลย ไปสกิล อืมไปเอามา โอเคแล้วก็วิธีทำนะอืมความจริงเนี่ยเดี๋ยวผมบอกก่อน เข้าไปที่ ผมกด อี เอส ซี crafting เลือกอันนี้ครับ arrow symbol ได้มาแล้ว โอเคครับก็ต้องเอา อีกสองตัวนะ โอ้โห tiger tiger shopping เซอร์ไพรส์ใช่ไหมล่ะ เซอร์ไพรส์โอ้โหจิ้มไปจุดหนึ่ง เซอร์ไพรส์โอ้โห เทพิทักษ์แห่งเสือดาว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้มีจุดอันตรายนะ สัตว์ที่มันกัดนะ นี่ไม่ต้องคนหลีกเลี่ยงเราใช้ทั้งอืม อ๋อนี่อีกตัว ยิง ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนใช่ไหม ไม่ตาย นี่โดนเต็มเต็มเอ้าทำไมไม่ตายวะ เออแปลกเอาตัวนี้ก็ได้ นี่ตายแล้วหนึ่งตัว เจ๋งใช่ไหมล่ะ skin animal จับมา มันเป็นเรื่องนี้นะครับ น่ากลัว น่ากลัวดีนะครับซาดิสแน่นอน เย้ ได้แล้ว ตัดไปอ่าเอาเนื้อมา โอเคครับ กดอย่างที่ผมบอก เอ ซี crafting นี่ครับ แล้วโล เอ้ย ไม่ใช่ โอเคฮะ ขอโทษนะฮะที่ผมพูดผิด โอเค ใช้นี่ครับ นี่ครับ ใช้ของตัวเนี้ย Arrow Special Arrow ได้สิบอันนะ ขอโทษเลยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจ โอเค บอกผิดนะ เพิ่ม มันต้องการอะไรพริก ต้องการหนังหมู โอเค เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ยิ่งดี โอเค มีอะไรให้ up skill ไหมดูดิ skill เออแล้วถ้าผมทำดีกว่าอ๋อ combat อ๋อ จะทำอย่างนี้แหละ อ๋อใช้กิน อืมครับซะ กินเลยใบสีเขียวนะ ถ้าเป็น combat ใช้สีอะไรวะ อย่าง combat เนี่ยมันใช้สีอะไร อ๋อ อ๋ออืมมันคล้ายๆใบเมเปิลนะ ผมไปนี่ก่อนเสาสัญญาณ มันมองทางไม่ถูกนะ ก็ความจริงนะ ถ้าซื้อธนูมันจะลำบากนะ แต่ ประสิทธิภาพของธนูจะดีนะ กินเรามาเสาร์นี้ดีกว่าลงมา จะไปทางโน้น ลงไปตกมาแบกเลย ไปปีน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  อ๋อ ได้ตังค์แล้วครับ น่าชื่นชู ไปปีนต่อไป ปีนให้ถึงฝัน โอเคปีนไปปีนไปปีนไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตก จะตกครับจะตกอืม well done well done เป็นไงเป็นไงอืม รู้จัก Free Runner แล้วนี่เป็นไง อ๋อ Free Runner Free Runner ไหนวะ อ่านี่ ปีนไปครับอืม ปีนไป พอ เป็นเก็บของด้วย โอเคแต่เอียนะแต่เอียยี่สิบยี่สิบเหรียญปะหรือดอลลาร์ เอาที่แผนควบคุมออกนะแล้วก็สับสวิส บีทนี่ อ๋อ ซื้อตั้งเยอะ อ๋อเกมนี้เป็นเกมยาวนะครับ ถ้าใคร บอกว่าแผ่นตั้ง พันกว่ากว่า เห็นเล่นแป๊บเดียวจบแล้วเนี่ย ก็เลยจะเล่นออนไลน์โอเคครับ single player นี้มียาวอ่ะ อืมเมื่อกี้ ทำไมลงสั่งนี้ไม่ได้วะเดี๋ยวก่อนอ๋อ อ๋อได้นี่หว่า ได้แต่อันเนี้ยโอเคอันอื่นไม่ได้ โอเคครับต้องปล่อยนะถ้าถ้าตรงนี้ไม่ปล่อยนะ กระโดดตายครับ ไป นั่นนะ เป็น ของที่เรา อะไรนั่นนะ ต้องเข้าไป ไหนวะ โอเคครับก็ พยายามกด C นั่งลงนะ มาไว้ ตรงนี้มีตัวหนึ่ง ตรงนี้มีตัวหนึ่งสองตัวเลย ทำไมต่อสู้ออกมาตั้งเยอะวะ เยอะแล้ว มีสัตว์ที่มันกัดก็บิดบิดอ่ะ ไม่มีหรอก จริงนะโอเค ถ้าเรา แอบเข้าไปก็จะเหลือแค่นี้ครับ ถ้าเรามามันก็จะ มีศัตรูมาเพิ่มโอเค Kill the camp ไป เอ้ากระสุนแตกเอ้ยอย่าเพิ่ง พยายามย่องไปครับ ไป ค่อยๆไปครับอย่าใจร้อนอย่าดื้ออย่าซน โอเค เช็คเช็ค เอ้ยมีคนเดินเข้ามาว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย จะรีบไปไหน
Where the fuck did he go? Keep playing with this bitch. I'll find
นี่ตายเลย ตายจุงเบย เคส อ๋อมีด้วยครับอืมถ้ามาก็ยิงนะ อ๋อ อ๋อ ไปอยู่ ลงมา เดินมาเบิกบานเชียวนะ โอเคครับถ้าเราอัปเกรดธนูก็จะ ยิงได้ถนัดขึ้นนะครับอืม คือข้อดี โดนงูกัด อ่านรู้แล้ว ลาม อ๋อเข็ม โหอืมเข็มมีนมีนมี อ๋อถ้าธนูหมดเราเตรียมตัวสลับธนูได้ สลับ คนเก็บ อืม พอ เดี๋ยวไปฆ่ามัน เป็นไงโยม สีกายังงง สีกางงว่าสีกาถามสีกา พร้อมสีกางง อ๋อเออเออโอเค มาหาก่อน หาเหยื่อยิง
He's heading for the prison. I
โอ้มีเยอะว่ะ เรามีโยน โดนเพื่อนตัวเองเป็นไง หาของ ยังไม่น่าจะมาหาของเออ โอ้ย มีอีกไหมตัว รับมือให้พร้อม ไฟฟ้า ยิงมาสักพัก มันได้เคโอ อ๋อ
Lisa, I'm coming!
ผมกดอ๋อมันหาลิซ่า เซฟก่อนโอเค กันแพ้ เออมันเขาก็มียอมใช้
There he is! You're mine behind cover!
ร้อนไหม โอ้ยเจ็บมาก ทางไม่ค่อยถนัดเลย โอเคครับใส่ไป อ๋อ
He's behind cover!
นี่ ไม่ต้องสักตัว ไม่เป็นไรนะ เป็นกัดอะไรเงี้ย โอเคไปปล้นกันก่อน กินขนมปังเมนทัลก่อน โอเคครับขอไอ้นั่น ไปเอา เอ เค ครับ อ๋อ โอ้ มันใช้ เอ เค กับลูกซอง ขึ้นมา โอเค เหลือเหลือหนึ่งตัว โอ้มัน Amazing มากเลยครับ โอ้มัน Amazing มากเลยครับ โอเคผมก็ safety มันเองไว้ดี โอ้ ตื้อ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  ทำแผลอีก อ๋อ
Lisa. Holy shit.
โอ้ชิดแล้วชิดแล้ว
Fuck you.
ตัวหนึ่งโอ้เยอะมากเลยเยอะว่ะโดยเฉพาะตัวไม่ที่ไม่อยากเรื่องมีเนี่ยโอ้กดเก้าเก้าสำรองไว้เซฟเฮ้ยเยี่ยมาห้องขังแล้วเปิดไปไม่เจออะไรเลยมองยากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เทรน
It's a video.
แต่เทรนตกไปทุนโดนฆ่าตาย
She's not here.
Please.
โอ้ไม่เพื่อนข้า
I want you to say, Mom, Dad. Mom,
โดนข่มขืน
Dad. I love you. I want to go home. It's very nice. I want you to do it again.
โดนอะไรเนี่ย
No. With more emotion.
อ๋อ
You can do it, honey. Come on.
ทำไปแคนนี่ขมา
No. Yo, Voss.
โอ้ ไม่อะ
The Birdie Boy just raped the comm room of the Medusa.
ปฐมพยาบาลเหรอ
I'm directing this film right now, okay?
อ๋อ
You need to get out of here, man.
มันมันเหมือนมาช่วย ไม่ทันนะก็
Those fucking idiot cops Would you please stop swearing?
Boss! Where are you?
Okay, we are in the presence of a lady actress.
อ๋อ
Fuck, fuck you.
อ๋อ
Fuck me?
อ๋อ
Did you see what you just did?
เสียงแล้วก็เหมือนสิงโตเสือเลย
You just turned my actress against me. Now get the fuck out of here. Disappear. I apologize for my friend, but he's complete lack of talent. This guy's a complete asshole.
แต่เทรนไปกับเพื่อนมาเลยครับอย่างที่บอกนะฮะอยากให้เฟลเยอะๆนะอาจจะคิดแปลกไปหน่อยแต่เฟลน้อยโอเคได้ไปอยู่กับแฟนมาแล้วโอ้ no โอ้น้ำมันดูมันดูมันดูมันน่าตบนะ
Who give you that ink? Hmm? Ask you a question. Who gave you that ink?
โดน
Hmm? Citra give you that ink? My sister give you that ink?
รอ โดนโดนเผา
You think that makes you one of us?
โอ้
You think that makes you like me? Huh? California boy's got a hard on. Jungle fever.
กวนนี่เนี่ย
I'm gonna drive
หรือว่าเราได้เป็นได้เป็น ตัวนี้วะ
a bullet
เหมือนใน ซอง
through my sister's skull.
ไม่แต่รูปตัวเนี้ยโอเค
I get it to Brother Grant.
ก็ stop ได้ไหมดราม่าเกิน
Fuck you. You are angry, Jason.
Angry Jason you are angry okay
You are angry. Okay, I get that. I get it.
อ๋อ อืมมันก็เล่าเรื่องอะไร ให้ฟัง
And without family, who the fuck are we? There was a time where I'd do anything for my sister. You know, first time I ever killed was for my sister.
มัน ใจดีแต่ดูนะอืมฆ่าไปนู่นนี่
It's not enough for her. No, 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 please. You see, the thing about our loved ones, right?
โอ้โห
Our fucking loved ones!
แล้วก็ บ้าแล้ว
They come and they blindside you every fucking time. So they say to me, they say, Vaas, Vaas, who the fuck is it going to be?
Fuck yeah.
Them or me? Me or them?
เป็นไร
<laughs> Like, like, you know, like they fucking think
อืม
that I need to make a fucking choice.
อืมเอาเข้าไป เอาเข้าไปอ่ะ จุดไฟ
By the way, this lighter really sucks. You know,
lighter อ๋อไฟแช็กมันห่วยอ่ะ
so much for poetics.
อะไรเนี่ย
It's really too bad that Citra had to hook you up.
จุดไม่ติด
Because now the only way to kill you is to erase you completely.
Before kill อยู่
It's okay. All right.
โอ้อย่าร้องไห้โอเค
It's okay. Jason,
มันก็ไอ้นั่นปลอบใจ
I swear to God, man, it's truly beautiful that you're willing to die for the one you love.
โอ้ อ้าวสวยแล้วเลย อ้าวมันจะเผาเราเนี่ย เจสันไปแล้ว สวยแล้วโยม เจสันเอาบ้านพัง โอ้โหอะไรวะ ผู้หญิงมาหาย พังแล้วโยม อร่อยดีมีวิตามิน ลิซ่า จะไปแล้ว จะไปหา อ้าวนี่ลิซ่าแล้วก็ไป อ๋ออ๋อทำไมอะไรอ่ะ มันจะช่วยในสองสามนาที จะไป
Oh no, this place is coming down!
ชิบไป เออ
I gotta shoot the pipes!
เขารีบถึงเลย เป็นเชียง เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย โดนกักไฟ อ๋อ โอ้ย so stupid น่าเนี่ยเออ เออละห่างยังเลย โอเคอะรู้แล้ว เริ่มอ่านออกแล้ว ปรับสฮาร์ดแล้ว อะไรวะ มอริส หอมมันก็จะปรับสไวเวลแล้วนะ หอมได้ โอเค โอ้ นี่
Oh no, this place is coming down!
เธออยู่ไหนอ่ะ เธอดีอ่ะ อันนี้ออนนี่ออโต้ครับ อันนั้นจะเป็นแมนนวล น้ำมันอะไรวะ
I gotta shoot the pipes!
เผาทีเละหมดเลย ห่วงปืนมากกว่าแฟน เอ้า ทำไมไม่ติดอ่ะ เฮ้ยฉีดน้ำสิโอ๊ย น็อก โอเคครับอืม ปรับเซาโอเค อืมปรับปรับก็ไม่ได้โอ้ อ๋อ ปรับอืม อ๋อ ฮะ ก็
I'm on my way! Oh no, this place is coming down!
โอ้
I've gotta shoot the pipes!
อ๋อ ยิง อ๋อ
There's fire everywhere!
สองนาที Yeah ช่วยไลซ่าไลซ่าหน่อยไลซ่า ไลซ่าบ้านเริ่ม สองนาทีสิบเก้า
Lisa! I can see the door! I'm coming!
ไป ไปเราเป็นอยู่ เป็นอยู่เป็นอยู่ ไลซ่า เฮ้ย เฮ้ยไลซ่าโฮลี่
No! Not that way! Definitely not that way!
โอ้โหลุ้นเหมือนกันนะเนี่ยหนีหน่อย หนีหน่อย หน่อยว้าว เราเองได้ ทำไม
I can't take any more of this heat!
ไหน ปืน พี วี ซี เลย เฮ้ยพักก่อนเออ
Shit!
ของ เราด้วย เซฟ โอ้ย โอ้
Stay calm, Lisa! I'm coming! Don't worry, I'm here.
Yeah,
Oh my god!
Stay still.
They took Oliver! They took Oliver!
We can't do anything about him now. Okay, go! I have an idea.
อ๋อ โอเคมาต่อแล้ว ดีนะอันนี้เดินไปเอง
Oh, oh no, I can't do this!
ตายแล้ว
It's the only way down.
ฉี่ใส่ก็ จบแล้ว
Come on!
Oh, oh my god!
อ๋ออ๋อ โอ้ไม่ไม่ I
I think so.
I think so.
Over there! That truck!
อ๋อมันจะทั้งไปที่รถไปขึ้นรถแล้วอ๋อ
He's out in the open! Going after him! Take out the vehicle!
ดีแล้วดีแล้ว
Lisa, you drive!
What?
ไลซ่า
Drive!
Okay.
ซ่าเลยเว้ย
Oh my God, tank!
ให้ไลซ่าขับไลซ่าหรือลีวะ
Oh, damn it, it won't start.
อะไรอะไร
Let's go, Jason!
อ๋อ เนี่ย
Wow!
แรม
Did you see that explosion?
What? Something exploded!
เนี่ย เจ็ดเก้าโอเคครับได้ เอ็ม เจ็ดเก้าแล้วนี่นี่
What's going on back there?
ตี้
Traffic control!
เลย
I can't do this!
เลย
<laughs> How am I supposed to handle this?
You're doing fine!
เล่นเลิก
They're shooting at us!
อ๋อ
What are you doing? You're shooting at them, Jason!
ตรงพยาบาลโอเค
Don't jerk the wheel!
You're not helping!
อ๋อ Don't try เราจะไปไหนเอ้า
Drive straight! You're making me miss!
จะไปยิง
How can I focus when they're shooting at me?
เออพักก่อนโอเคอัพ skill รอ learn skill ซะเออเอาสักอันนี้อ๋ออ๋ออันนี้อะไรอันนี้เอาแล้วนี่โอ้พยาบาลเจ็ดสิบเก้าอ๋อ
Heads at ten and two, ten and two!
เท่จัง
You want to drive?
อ๋อมีจะกี่เก็บตังค์ซื้อดีกว่าเนี่ยเจ็ดเก้าอ๋อ
Oh my god, oh my god, oh my god!
อ๋อผมพระเจ้าพระเจ้า
Faster, faster!
เร็วเข้าเร็วเข้า
We're off-road, I can't!
อ๋อ
Says who? The cops?
อ๋อ อ๋อโอ้หือโอ้หือเลย
Why did you turn off the truck?
มีอยู่ให้
No! It died!
มีถังน้ำมัน
Jiggle the key to press the pedal.
เอ้ามีสามคัน มีสามคันเนาะ
What does that even mean?
อ๋อโปรเจกต์
Lisa!
ลิซ่าระวังลิซ่าระวังรถพัง
Jason, in front!
อ๋อลิซ่าโคตรบูเลย
Okay, I got it!
Go, go, go!
ไป ไม่รู้
Serpentine!
เราไม่อยู่แล้ว
Serpentine! I haven't even started yet!
เจอดีชุด
Yeah! Ah!
ไม่ชอบกระสุนงัดเอากระสุนออก
We're losing them!
กระสุนเอากระสุนออก
Faster, faster! Hell yeah. Those motherfuckers never knew what hit them.
เยี่ยผ่านแล้ว โอ้โหจบอย่างที่ครับ
Ah!
พร้อม
We did it!
เว้นเดียว
You think almost being killed or sold into slavery is fun?
นี่
Hey, Lisa, calm down.
ผมไล
It's a nightmare.
ลิซ่าอะไรเนี่ย
Okay, listen, I'm fixing this.
โอเค fucking
Do you know where the pirates took the others?
They took Oliver to some place called the bunker.
อ๋อ
I'm not sure about Keith or Daisy.
อันนี้รอดนะ
What about Riley?
I don't know anything about Riley or Grant.
พร้อม
Grant's dead.
I don't know ฉันไม่รู้เลย
I'm so sorry.
โอ้ฉันขอโทษ
But I found Daisy. I'll find the others.
อะไรนะโอเค จะจบแล้วเนี่ย
Where is she?
น่าจะ
A safe place. I'll take you there.
โอเคมี save โอเค ไปจุด save ก็จะจบแล้วนะฮะ อืม ไม่ได้จบเกมนะ จบ จบด่าน อืม ด่านนี้มันยาวมากเลย
Daisy told me she's in a cave under the house.
เยียบ ผ่านนะครับสำหรับอันนี้ก็ thank you very much นะที่รับชม โอเค bye bye.